ฟางเองกับ channel เปมิกาน้องฟางนะคะ นี่ ภาคสองนะคะ ภาคสอง วันนี้ฟางจะมาเล่น ด่านโป๊กเกอร์ หรือจำจำกระโดดกระโดดนะคะ เล่นเลยค่ะ โอ้ย โอ้ ฟางลืมไปค่ะ ฟางลืม save เล่นใหม่แล้วเหรอ โอ้ย โอ้ยช่วยด้วย
เปิดแอร์ยังเนี่ย
ยังเพื่อน ฟางว่าจบแค่นี้ก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าด่านมันยากมากกว่าฟางจะกระโดดได้นะคะเนี่ย ดูดิ อ่ะ นะคะ เดี๋ยวเจอกัน ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ